รายงานข่าวค่ะ เป้าหมายปฏิบัติการครั้งนี้คือ Mountain Lion เป็นกลุ่มติดอาวุธที่ก่ออาชญากรรมรุนแรงไว้ตายไว้กรีด ซึ่งมีหนึ่งหน้าใหม่ที่เราจะต้องคอยจับตาดู นั่นก็คือพี่หนูเจน
ให้ตายสิ รู้สึกเซอร์ไพรส์จริงๆ แล้ว ใครจะเป็นคน ลงโทษใครกันแน่นะ มารอดูกัน เฮ้ย ย่า ย่า ว้าว นี่ ย่า เฮ้อ เหยื่อก็คือแกยังไงล่ะ ย่า ย่า
ฉันจะโชว์ให้แกเห็นว่าเมาเทอร์ไดออนเก่งกาจแค่ไหนเฮ้อ
ถ้าออกปฏิบัติการตอนนี้แล้วก็ ถือเป็นเรื่องที่ดีเลย
อะตูซึมสีเสียกูแก่กูเก๋าแต่ก็เราไม่จ่ายนี่วูของผสมกับมูสลีเอาไปกินสายฟ้าฟาด
ไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง ย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าย่าย่าโชว์สเต็ปคมมีดไปดึงทีเกือบบาดคอกู
เฮ้ยกูโดนอะไรเอ้ย
จะไปไหนครับคุณชาย
พ่อหนุ่มฉันขอชุดนี้นะ มา ย่า
ฉันรู้แบบการโจมตีเร็ว
มัวมองอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยไม่ได้ต้องรอลงโทษโอ้ชิบหายแล้วอย่าทำผมเลย
แกใช้ลูกเล่นสกปรก มันน่ารังเกียจ
444
ฟิว